สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำการติดตั้งโปรแกรม Python นะ Python ในที่นี้ก็จะเป็น Python นะ สามจุดสิบจุดสอง เนี่ย ดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรม Python บน พี ซี ในคลิปก่อนหน้านี้นะแนะนำ Python ออนไลน์แล้วนะ Online Editor นะมีหลายตัวนะ แต่ถ้าเราตัดสินใจว่าจะใช้ Python แล้วนะมาติดตั้งบนเครื่อง พี ซี ของเราก็จะทำงานสะดวกขึ้น นะแล้วก็ Python ในคลิปนี้นะ สามจุดสิบจุดสอง นะไปที่ Google เลยนะแล้วก็พิมพ์ดาวน์โหลด Python นะ สามจุดสิบจุดสอง นะ เสร็จแล้วก็ คลิก Enter เข้าไปนะ เข้ามาหน้าแรกก็จะเจอชื่อแบบนี้นะ Python นะเวอร์ชัน สามจุดสิบจุดสอง นะคลิกเลยนะเราจะดาวน์โหลดมาติดตั้งในเครื่องของเรานะคลิกที่นี่ละ นะ พอมาหน้าของ Python ในหน้านี้นะ ก็แล้วแต่นะว่า ไปสักปีหน้าเวอร์ชันอาจจะเปลี่ยนนะ ตอนนี้เนี่ยเข้ามาที่นี่จะเป็นเวอร์ชัน สามจุดสิบจุดสอง นะคลิกที่ดาวน์โหลดเลยตำแหน่งนี้ นะมันก็จะมาที่นะ ดาวน์โหลดสำหรับ Windows เนี่ย Python สามจุดสิบจุดสอง เนี่ย ถ้าใครใช้เครื่อง อื่นนะก็ไปเลือก โอ เอส ให้ตรงเนี่ยตอนนี้ใช้ Python สามจุดสิบจุดสอง สำหรับ Windows คลิกตัวนี้เลย ต้องรอสักระยะหนึ่งนะพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยเนี่ยก็มาดูที่ Directory Download เนี่ย ตอนนี้โปรแกรมเข้ามาอยู่ ในเครื่องของเราแล้ว ต่อไปเราจะติดตั้งในเครื่องของเราแล้วนะก็คลิกเมาส์ขวาเนี่ย นะคลิกที่ Run ตัวนี้นะ ติดตั้งละกดลงไปเลย นะ อันนี้ก็มาตรฐานการติดตั้งโปรแกรมในเครื่องนะ คลิกถัดไปนะ yes นะก็เริ่มแล้วนะติดตั้งเดี๋ยวนี้ไหมนะ เลือกตรงนี้เลยนะ เลือกละ รอสักระยะหนึ่งนะ แถบสีเขียวขึ้นมาเรื่อยๆจนเต็มเนี่ย รอไปจนกระทั่งนะเต็มนะ ติดตั้งเสร็จละเนี่ย พอติดตั้งเสร็จแล้วก็เนี่ยอ่ะปิดกันเนี่ยตอนนี้ถือว่าติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะ ก็ลองไปตรวจสอบนะว่าใน directory ของเรานั้นนะนะ อาจจะอยู่ที่นะตำแหน่งไหนก็ลองค้นหาดูนะ ตอนนี้อยู่ที่ ไล่มาเรื่อยนะ Python directory Python สามจุดหนึ่งศูนย์ เนี่ย ถ้าต้องการความสะดวกในการทำงานก็นะทำ shortcut ไปไว้ที่ Desktop เนี่ย หรือนะ ใช้มาตรฐาน Windows ก็คือไปที่นะ มุมล่าง ซ้ายสุดนะ คลิกที่นี่นะก็จะมี โปรแกรมล่าสุดที่เราติดตั้งเข้าไปนะ เลือกตัวนี้เลยนะจะทำ shortcut หรือว่าจะไม่ทำแล้วนะเลือกที่ตัวนี้ คลิกละนะ มันก็จะเข้ามาที่นะ Python สามจุดสิบจุดสอง แปลว่าตอนนี้ พร้อมที่จะทำงานแล้วนะ จะใช้เป็นนะบวกลบคูณหารเบื้องต้นดูก่อนก็ได้นะ หนึ่งบวกสอง enter สามคูณสี่ enter สี่หารห้านะหารเอาเฉพาะเศษ อันนี้ก็ทดลองใช้งานเบื้องต้น ถ้าเราต้องการนะ editor ของการเขียนโปรแกรมนะถ้าต้องการ editor ของการเขียนโปรแกรมนะ อันนี้ก็อาจจะเรียกว่า output editor ก็ได้นะ รันโปรแกรมเสร็จแล้วนะผลลัพธ์โผล่ที่นี่นะ หรือจะบอกว่าสูตรของการนะ สั่งแบบ direct command นะบวกลบคูณหารคำนวณเบื้องต้นก็ได้ คลิกที่ไฟล์เนี่ย ตอนนี้หมายถึงว่าเราต้องการเขียนโปรแกรมภาษา Python แล้วนะ คลิกที่ไฟล์นะ new file นะ มันก็เปิด Windows Editor ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เนี่ยคือ Windows ของการเขียนโปรแกรมเนี่ย เราก็เขียนโปรแกรมเลยเนี่ย ความยาวด้าน เอ บี ซี นะ S เท่ากับ A บวก B บวก C ส่วนสอง สูตรพื้นที่สามเหลี่ยมนะ สูตร Heron Formula แล้วก็แสดงผล การรันโปรแกรมนะ คลิกที่คำสั่ง run นะคำสั่งย่อยนะ run module หรือกด เอฟ ห้า ก็ได้นะ พอคลิกที่ตัวนี้แล้วเนี่ยนะ เนื่องจากโปรแกรมยังไม่ได้เซฟไว้ เห็นไหม untitled ตัวเนี้ยนะ ก็เซฟซะก่อนเนี่ย เซฟโปรแกรมเนี่ย คลิกโอเค นะแล้วก็พิมพ์ชื่อนะ มันก็จะเก็บไว้ใน directory ของ Python เนี่ยนะ พิมพ์ชื่อโปรแกรมลงไปนะ พิมพ์เสร็จแล้วก็เซฟ นะ นี่คือ output ที่นะโปรแกรมคำนวณให้ ชื่อโปรแกรมก็เปลี่ยนไปแล้วนะ นี่คือนะ Windows Output นะตัวนี้ก็คือ Editor ของการเขียนโปรแกรมนะ เมื่อกี้เราเซฟชื่อนี้ไว้แล้ว มันก็เปลี่ยนชื่อนี้ให้นะ ตอนนี้ก็เป็นนะดาวน์โหลดโปรแกรมมาติดตั้งแล้วนะใช้งานเบื้องต้นเขียนโปรแกรมนะแล้วก็บันทึกใช้งานนะ ก็ติดตามกันนะคลิปต่อๆไปนะจะเขียนโปรแกรมนะ คณิตศาสตร์นะเรียนรู้คณิตศาสตร์จากการเขียนโปรแกรม นะ หรือนะบางครั้งก็เรียนการเขียนโปรแกรมจากปัญหาคณิตศาสตร์เนี่ยอ่ะมาดูหน้าสุดท้ายกันเนี่ย หน้ายี่สิบหกเนี่ยอันนี้ก็โฆษณาของคลิปถัดไปเนี่ย Python มีหลายเวอร์ชันนะ เวอร์ชัน นะนี้ก็นะเวอร์ชัน สามจุดเก้าจุดเจ็ด นะบางทีเรียก Spyder นะจะเห็นว่าสีสันสวยงามนะ คำสั่งเนี่ยมีสีแยกกลุ่มกันเนี่ย สนใจ Python เวอร์ชันนี้ก็ นะติดตามคลิปต่อไปนะวิธีดาวน์โหลดและติดตั้ง Spyder Python สามจุดเก้าจุดเจ็ด นะสำหรับคลิปนี้ก็ นะเอาเท่านี้นะสวัสดีครับ